โอเคก็ขอคนดูก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
โอ้โหได้
วันนี้อยู่กับช่องชื่อ KSDOMG นะครับ ช่วงนี้ผมอยากจะบอกครับ ผมจะมาเล่าเรื่องการลบ Free Fire ทิ้งมันสาเหตุว่ายังไงนะครับ ถ้าการลบ Free Fire นะถ้าเราเล่นควรว่า มีความเล่นดีใจ ความสนุก ไม่หัวร้อนบ้าง เวลาเราจะขึ้น rank อ่ะ เราจะขึ้น rank heroic แล้ว นี่ครับ เวลาเราจะขึ้น rank heroic เนี่ย ขนาดเราก็เล่นเก่งอ่ะ ก็ไปว่าคนอื่นกาไม่ได้ นั้นผมจะมาเล่าเรื่องสาเหตุลบ Free Fire ทำไมคนอื่นถึงลบ Free Fire ทิ้ง นั้นก็ไปดูกันเลยครับคนดูก็ไปดูชมกันเลยครับ มาดูที่ช่อง KSDOMG นะครับทำจริงๆอ่ะ มันจะสาเหตุจากการลบ Free Fire ทิ้งเพราะว่าอะไร สงสัยว่า เข้ากล้องกับก้าวเขาไม่อยากเล่น Free Fire เพราะว่าถ้าเล่น Free Fire อาจจะอาการหัวร้อนคนอื่นเขาไม่เล่น Free Fire กันหมดแล้ว นั้นเราจะมาเล่าสาเหตุกันนะครับ นั้นก็มาดูอันดับกันเลยครับ อันดับถึง5ถึง1นะครับคุณหนูก็ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 โดนด่า โดนด่าหมายถึงทำไมคนอื่นถึงไม่เล่นนักแข่ง ทำไมคนอื่นน่ะ จริงๆน่ะผมเห็นประวัติคนนี้นะครับคุณดูเนี่ยคนเมื่อกี้ด่านะตั้งแต่ปีที่เท่าไหร่ น่าจะปี กรกฎาคมมั้ง20เหมือนจะด่าวันเสาร์มั้ง นางก็เราก็มาดูกันนะครับ สาเหตุทำไมเขาต้นโดนด่าทำไมต้นด่าเราด้วย เราหนไม่เราเล่นนักแข่งเขาไม่ให้เล่นไฮไลท์เขาบอกให้เล่นไฮไลท์เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไอ้นี่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะครับ ดูดิมันจะด่าคนอื่นไหม ดูดิมันด่าไหม
มึงอ่ะเหี้ยไม่ได้ตึงหรอกโง่มา
เนี่ยมันสาเหตุว่าโดนด่าคนอื่นครับ
โหด่ายับด้วยคนดู คนดูครับ
ไม่เล่นเซิงนักแข่งเล่นเซิงไฮไลท์
โหว่าผมตึงไฮไลท์ดู
ออกไอสัตว์ ใครสร้างมึง
โอเค โห
เนี่ยกลายเป็นว่าโดนด่าคนอื่นมันผิด นะเรามาดูอันดับต่อไปเลยครับ ถ้าเราไปด่าเพื่อนคนอื่นๆน่ะ ไม่งั้นน่ะ เพื่อนเราไม่ต้องไปเล่นกับไอ้คนเมื่อกี้ก็ได้มีผู้หญิงหรือผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้อย่าไปเล่นกับ คนที่เป็นวัยรุ่นหรืออยู่แรงกันนะครับ เล่นคนเดียวได้นะครับนั้นเรามาดูอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ 4 โปรนะครับ โปรครับคุณดู โปรครับมาโปรครับ เวลาเราเจอโปรน่ะผมเห็นโปรน่ะมันไม่อยู่ยิงสังเงียบอ่ะคุณดู เราไม่เห็นน่ะดูกันนะ เห็นประวัติไหมครับคุณดู เพราะว่าเราเห็นประวัติแล้วดู คุณดูครับดูเลยครับคุณดู นี่ครับมันไม่ใช่เหมือนว่ามีอะไรแปลกๆนะ อันนั้นเรามาหยับ กลับย้อนต่อไปที่คุณดูมา เราขอย้อนต่อไปดิ นี่ไงคุณดูผมโปรเห็นไหมนี่ไงสาเหตุที่เจอโปรเพราะว่าโปรน่ะมันยิงสแนปมันเห็นว่าวิ่งแล้วก็เดิน นะครับผมว่ามันยิงหัวโปรไม่เป็นไรนะคุณดูเดี๋ยวก็มัน แล้วก็ไม่เป็นไรอย่า ถ้าทุกคนไปด่าโปรนะเพื่อนเขาจะหัวเราก็ด่าโปรด้วย เนี่ยครับคุณนี้ครับโปรผมเลยไปซ้ำศพโปรเนี่ยโปรสาเหตุผมเห็นนะเนี่ยครับ นี่ครับนี่ครับสาเหตุได้เจอแต่เล่นโปรไอคนเมื่อกี้ครับชื่ออะไรไม่รู้นั่นเรามาย้อนกันนะครับคุณดู นี่ครับ นี่ครับสาเหตุเพื่อนก็ไอเนี่ยครับดู นี่ครับโปรไอโปรที่เมื่อกี้ยิงหัวคุณดูเห็นสาเหตุไหมครับโปรอ่ะมัน UID ชื่อว่า 46765336167นี่ครับโปรเนี่ยโปรมันยิงไอ้นี่ครับมันยิงไอ้โปรมันว่ามันไม่อยู่ไม่เป็นไรนะคุณดูเดี๋ยวเรามาดูย้อนต่อไปเลยกันนะครับ ดูกันเลยครับนี่ครับคุณดูโปรครับ UID นะครับ UID 5203598479นะครับเนี่ยโปรมันยิงสแนปหัวมันไม่อยู่ เลยครับมันก็จะยิงโปรนะครับนี่ครับมีคนมีคอมเมนต์มาเยอะเลยนะครับมีคนคอมเมนต์มาเยอะด้วย เขาบอกว่าผู้เล่นมีมืออาชีพตัวจริง เขาบอกว่านะเขาพูดถูกแล้ว ทุกคนอย่าไปเล่นโปรนะครับคุณดูถ้าไปเล่นโปรน่ะอาจจะยิ่งแบนคนอื่นก็ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันดับต่อไปแล้วครับคุณดูก็ไปดูกันเลยครับ
อันดับที่ 3 ว่าคนอื่นแรงไก่ว่าคนอื่นด่านะเรามาดูกันนะครับสาเหตุมันเพราะว่าอะไรคุณดูนะเรา ก็เห็นไหมครับนะเรามาฟังเสียงพร้อมกันนะครับดูดิมันด่าไหม
ได้ไหมครับเรา เบื่อว่ะ
อย่ามาว่าคนอื่นบุกอะ นี่ดู
ก็ไก่ใหญ่โง่
ถือว่าพระขอแล้วกันโยม
ไม่รับรอยสัตว์
เนี่ยเห็นไหมคุณถูกเตะออกจากทีมเราไม่ต้องไปเล่นกับไอ้คนที่เตะนะครับคุณดู นะเราว่า เล่นแรงหมดไปคนเดียวก็ได้เราไม่ต้องเป็นเสียนะครับคุณดู
Go man เข้าร่วมสมรภูมิ เพื่อเป็นตำนาน
ก็ไม่เป็นไรคุณดู จะมีปรับเพลง
เออเอาอีกดิเอเค
แอคให้ด้วย
เอาอีกดิมีอะไรเปล่า ปักทุ่งดิ
ปักธงดิ ปักธงดิ
ปักทุ่งดิ
ปักธงดิ
ผมไม่ปากอะครับ โอ้โห
มีแต่ทางหัวเราะ
ผมไม่ปักถุงวะเหี้ย แอด
คุณดูแรงคนด้วยครับ คุณดูแรงคุณก่อน
อ่ะ
เว้ย
คุณดูเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปกันแล้วเรามาดูไอ้นี่กันนะครับ มาครับแล้วเรามาดูกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาไอ้นี่กันนะครับ เราจะมาไอ้นี่กันนะครับคุณดู ไอ้คนไอ้คลิปเมื่อกี้ก่อนนะ นี่ครับเลื่อนไอ้เด็ก เลื่อนเด็กเกียร์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราหาก่อนนะครับ เลื่อนเด็กเกียร์ เดี๋ยวเราไปหาไอ้คนเมื่อกี้กันนะครับคุณดู นี่ครับมีคลิปเยอะมากเลย ของพี่มีคลิปเยอะ เนี่ยครับ มันปีไก่แอดนะครับคุณดู นี่ครับมันจะมีคลิปเยอะมากครับคุณดู อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเด็กเกียร์นะครับ
เงินเกิน 200 บาทเพิ่ม
เด็กเกียร์นะครับคุณดู
เดี๋ยวจะบ้านก็อยู่เลยอิสลามควาย
น้อง อะไร
อิสลามไหนเนี่ย
อะไรของน้องเนี่ย
อะไรเด็ก
พ่อมึงอะ
ควาย
เป็นอะไรนี่ฮัลโหล เป็นอะไรเฮ้ยน้องตั้งสติ
เออเสียยังแหบแหบอยู่
อ่ะเราจะมองไม่เห็นชัดนะครับคุณดูนะเรามาดู
เลย
เป็นอะไรนี่
กันครับ
เดี๋ยวมึงเด็กน้อยมึงจะได้พูดกับอื่นแบบ
ไอ้สลามไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สลาม
สลัมอะไรน้อง
ยอมรับความจริงไม่ได้ดิมึงไงไอ้สลามไอ้เหี้ย
ใครสลัมน้อง น้องน้องรั่วปะเนี่ย
จะลำพ่อมึงเนี่ยจะลำเหี้ยอะไรอ่ะ
โง่ไงสลาม
เนี่ยครับ เนี่ย เบอร์3เลยไปด่าเบอร์2
ต่อไปจากโง่ตาย ต่อไป
สุดจริง
เนี่ยครับรหัสนี่ครับ UID คนนี้ UID คนนี้ครับ
อะไรน้อง
ตาย ไปต่อ
เนี่ยครับ มันจะไปส่งพิมพ์ข้อความคุณดู
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยครับดูกันนะครับคุณดู
ไอ้เหี้ยมันส่งข้อความมาว่ะ
ลูก กระจอกพ่อมนตายกอลีหี สละ โห สงสัยน้องเป็นไรก็ไม่รู้เลยควายโห จงกระจอก ดูสละรูปตัว เอกกันกระจอกจะอุ้ย
เฮ้ย
กะอยู่ได้แค่พอ
เขาบอก FC อ่ะ
อย่าอ่อนแค่นี้ โหมันว่าคนอื่นกะ
กระจอกเขาเป็นอะไรคนเนี่ย
สงสัยเขาเป็นบ้านะครับ
ขาดความอบอุ่นปะเนี่ย
โหว่าคนอื่นไปแก่
สวัสดีคนด้วยนะครับตอน
แล้วเรามาดูอันดับต่อไปเลยครับนะแล้วก็มาดูกันเลยครับอันดับที่2การเก็บแลน การเก็บแลนหมายถึงเวลาเราน่ะไป อยู่คนเดียวน่ะแล้วไปอยู่ทีมด้วยกันน่ะเพื่อนก็ไปคนเดียว ถ้าไปคนเดียวน่ะ เห็นไหมเราเห็นไหมเพื่อนน่ะเนี่ยคนอื่นเขาเล่นเกมนี่ครับ นี่ครับคนที่เราเล่นเกมน่ะ นี่ครับคุณดู ตั้งแต่เมื่อกี้ครับไอคนเมื่อกี้เล่นนะครับนี่ นี่ครับ เขากำลังจะไปชักเพื่อนอยู่ แต่ว่าเขาน่ะ ก็นิสัยมันก็จะดีแย่น่าจะนิสัยแย่มั้ง โอเคคุณดู แต่ไปทำตามนะคุณดูถ้าไปทำตามนะอาจจะด่าคนอื่นได้ครับนั้นเรามาดูอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ 1ไม่มีนะคุณดูเป็นยังไงบ้างนะครับการลบ Free Fire ทิ้งนะครับคุณดู นี่ครับการลบ Free Fire นะครับนี่ครับมันจะมีนี่ครับ จะมีเราบ้านส่วนตัวนะคุณดู นี่ครับจะมี YouTube เราว่าเราไม่ต้องไปเล่นเกม Free Fire นะครับ นี่ครับเราเล่น RoV กับ Free Fire เราไม่ต้องไปเล่นนะครับ Free Fire ไหมกับ Free Fire แล้วก็เล่น Free Fire ไหมไม่ต้องเลยครับเล่นแค่ RoV กับ PUBG แล้วก็ Roblox นะครับ คนหนึ่งเขาเล่นกันได้เล่นเกมได้หรือเล่นเกมต่อสู้ก็ได้คุณดู จะเป็นโอเคคุณดู โอเคจะถ้าคุณดูนะ ก็คอมเมนต์เยอะๆด้วยนะครับถ้าไปว่าคนอื่นนะทุกคนต้องลบ Free Fire นะนี่ครับไม่ต้องไปเล่น Free Fire นะครับเล่นเกมอย่างอื่นที่หาอะไรไม่ต้องเล่นเกม Free Fire นั้นเราเจอกัน คุณดูครับเจอกันคลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ